ทันทีที่นักท่องเที่ยวเดินทางกลับพนักงานทำความสะอาดเขตปทุมวันกว่า 50 คนก็เข้ามาในพื้นที่เพื่อระดมกำลังช่วยกันนะคะใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดขยะบริเวณรอบๆแยกราชประสงค์ริมถนนราชดำริและถนนพระราม 1ซึ่งเป็นพื้นที่จัดงานเคานต์ดาวน์จากนั้นได้นำรถน้ำเข้ามาฉีดทำความสะอาดผิวถนนก่อนที่จะเปิดคืนการจราจรให้กลับมาเป็นปกติ ตัวแทนพนักงานทำความสะอาดเปิดเผยนะคะว่าต้องมารอเตรียมความพร้อมก่อนเข้าไปทำความสะอาดแบบนี้เป็นประจำทุกปีเขามาเตรียมความพร้อมเนี่ยคุณผู้ชมตั้งแต่ 4 ทุ่ม และเมื่องานเคานต์ดาวน์เสร็จสิ้นก็จะเข้าทำความสะอาดในพื้นที่และต้องทำความสะอาดให้เสร็จสิ้นก่อนเวลาตี 4นะคะจากนั้นพนักงานทำความสะอาดทุกคนก็จะกลับไปทำความสะอาดประจำจุดของตัวเองที่ตัวเองรับผิดชอบในแต่ละวันให้เสร็จสิ้นค่ะ
ก็มารอ standby เพื่อมากวาดเก็บกวาดทำความสะอาดอะค่ะเคลียร์ถนนเพื่อให้รถวิ่งได้ค่ะ
มาทำแบบทุกปีเลยไหม
ทุกปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศทุกปีที่ผ่านมา
บรรยากาศทุกปีที่ผ่านมาก็
คนเยอะ
<laughs> คนเยอะมาก
ขยะเยอะ
ขยะเยอะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นขยะประเภทอะไรคะ
ประเภทแบบขวดน้ำค่ะ ขวดพลาสติก
น้ำกระป๋อง
กระป๋องเบียร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แค่พนักงานทำความสะอาดนะคะที่ทำงานข้ามปีค่ะคนนี้ก็เหมือนกันคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำงานข้ามปีตั้งใจเลยนะคะเพราะว่าช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยไม่ได้มีแพลนไปเที่ยวที่ไหนก็เลยตัดสินใจมารับจ้างเป็นพนักงานขายน้ำในงานเคานต์ดาวน์ปีนี้ ปีนี้เขามาทำเป็นปีแรกต้องการที่จะหาประสบการณ์แล้วก็หาเงินในช่วงวันหยุดแบบนี้ค่ะ
อย่างที่ว่าค่ะมาหาประสบการณ์ให้ตัวเอง เพราะว่าหนูก็ไม่เคยทำงานเลย ใช่ ก็เลยลองขอที่บ้านดูค่ะ แล้วก็ที่บ้านก็อนุญาตแต่ว่าเขาก็มีความเป็นห่วงเราให้เรารายงานเขาตลอดว่ากลับตอนไหนอะไรยังไงค่ะ
ในงานเคานต์ดาวน์ปีใหม่คุณผู้ชมจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในกรุงเทพมหานครประชาชนนับหมื่นคนเข้าร่วมงานก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแล้วก็มีตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลนี่คุณผู้ชม 2,300 นายค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาดูแลพื้นที่เฝ้าระวังดูแลความปลอดภัยแล้วก็ดูแลการจราจรโดยรอบจนเสร็จสิ้นงานนะคะนี่